บอกว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ลูกค้าช่วงนี้คือมาเยอะมากจากตอนแรกอะขายไม่ดีเลยผมอยากสั่งครับแบบเหมาสวนเลย
ทองท้าววิรูปักษ์เราบูชามาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเรารู้สึกได้เลยว่าลูกค้าที่ไม่เคยสนใจ เหมือนเดินตรงเข้ามาที่ร้านเราอะแล้วซื้อเลยตัดสินใจซื้อนะตอนนั้นเลย
เคล็ดลับการบูชาของผมง่ายนิดเดียวเลยครับทุกคนยกโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วผมก็สวดทุกวันทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันครับ
ก็คือพี่บูชาเลข9999ค่ะ ก็คือจะช่วยในเรื่องค้าขายแล้วก็ความก้าวหน้าเรื่องการงานค่ะ อีกเลขหนึ่งที่พี่บูชาก็จะเป็นเลข5555ค่ะ จะเป็นเลขเมตตามหานิยม
ใครที่คิดแล้วนะคะ อยากบูชาแผ่นทองท้าววิรูปักษ์ของปายนะคะ โอนก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ เพราะว่าของมีจำนวนจำกัดเท่านั้นนะคะ ถ้าหมดล็อตนี้แล้วนะคะปายก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าอีกนานแค่ไหนนะคะ คุณถึงจะได้ช่วงพิธีที่เหมาะสมนะคะ ในการที่จะทำพิธีบูชาแผ่นทองค่ะ รีบโอนนะคะ